สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมา <coughs> นั่งจะมาสอนทำไอตัวภาพเคลื่อนไหวนะครับ หรือว่าไฟล์ Gif นะครับรูปภาพนามสกุลไฟล์ GIF เราก็มาใช้โปรแกรม Photoshop นะครับ จะมาสอนใช้ตัว Photoshop ทำนะครับ ในที่นี้นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็เปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมาเลย Adobe ผมผมจะใช้เป็น Adobe Photoshop ซี เอส สาม นะครับ หลังจากที่เราเปิดไฟล์ Adobe Photoshop ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็ต้องอไปหาไฟล์รูปที่เป็นรูปที่เราจะเอามาทำนะครับ ว่าจะเเอากี่รูปยังไง หรือเราเราไปเสิร์ชในเน็ตก็แล้วกันนะครับ โดยการพิมพ์ไป Animation นะครับ Animation แล้วก็ค้นหารูปภาพ อันนี้ผมจะค้นหาเป็นรูปตัวอย่างมาให้เพื่อนทุกคนดูก่อนนะครับ อ่าผมจะกดรูปนี้นะ แล้วก็เราก็เลื่อนมาดูเรื่อย รูปนี้ก็โอเคนะ รูปนี้จะเป็นคนวิ่งนะครับ รูปนี้ ก็ดูว่าเราจะชอบแบบไหน รูปนี้ก็โอเค แต่รูปนี้เหมือนเขาจะมีการอันนี้ไปเนาะจริงๆอ่าแป๊บหนึ่งนะรูปนี้ไม่โอเคเดี๋ยวนะครับ เราก็มาหาก่อนว่าเราจะเอารูปไหน รูปนี้ก็ได้ อ่ะ ง่ายดี รูปนี้นะครับ ก็เราก็มาดูกันว่าเราจะทำไง ก็เราก็ copy รูปมาก่อน รอบรูปมานะครับ แล้วก็มาที่ Photoshop นะครับ แล้วทำการกด New แล้วก็วางไปเลย ทีเนี้ยเราก็จะมาดูว่า เอ่อ เราก็จะมา New อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นไฟล์ที่เราจะทำเป็น Image นะครับ เอ่อ gif หนึ่งแล้วกันเนาะ แล้วทีนี้ เอ่อ ผมก็จะกดไอตัวตัวเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมลืมไปนะครับ เราต้อง เราต้องมากำหนดความกว้างของตัวโปรเจกต์เรานะครับ ผมจะเอาสักประมาณ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวผมขอดูตัวนี้ก่อนว่ามันขนาดเท่าไหร่เนาะ เห็นนะ รูปตัวเนี้ย แล้ว copy ไปเราลอง copy แบบนี้นะครับ แล้วก็ มันจะประมาณสองร้อยกว่านะครับมันโปรเจกต์โปรเจกต์เราจะตั้งสักประมาณอ่า สามร้อยแล้วกันเนาะคูณสามร้อย แล้วผมก็จะทำการ เอ่อปล่อยตรงนี้เป็น อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นอันนี้เราจะเป็น layer หนึ่งเนาะเราไม่ต้องสนใจ ผมก็ทำการ new ขึ้นมาหนึ่ง layer ที่หนึ่งนะก็คือ เอเดี๋ยวเรา new อีกตัวหนึ่งไว้ตัวล่างสุดเนาะ ตัวนี้จะเป็น บี จี เราเขียนว่า บี จี ไปเลย อันนี้จะเป็นหนึ่ง สอง สามนะครับ ทีนี้ layer ที่หนึ่งเนี่ยเราก็มา copy เราเข้าเข้ามาในนี้เลยนะครับ แล้วก็ ขยายของนี้ของเราเรา copy รูป รูปที่หนึ่งมาเลย รูปที่หนึ่งของเรานะครับทำการ กดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ลบ background ทิ้งก่อนนะเพื่อนๆ ไอ้ตัวนี้เราปิดไปสังเกตว่าเราจะเห็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวนะ ก็ไม่เป็นไร เราก็ทำการกดคลุมอย่างนี้นะฮะ นะฮะ กดข้างบนที่ layer รูปเรานะฮะ เรากดคลุม อย่างนี้นะครับ ถ้าถ้าถ้าคลุมแบบนี้มันไม่ไปเราก็ใช้วิธีการอย่างนี้ก็ได้ รูปที่หนึ่งนะฮะนี่ อ่าแล้วก็กด move ตัวนี้ก็ได้ หรือว่ากด copy ก็ได้ครับ แล้วมาที่ตัวนี้ วางรูปที่หนึ่งไป ต่อไปเราปิดรูปที่หนึ่งไปที่รูปที่สองนะครับ อ่า รูปที่สอง รูปที่หนึ่งเสร็จแล้วเราก็ลบทิ้งไปเลยก็ได้เนี่ย เพื่อไม่ให้เราสับสน รูปที่สองเนี่ยสังเกตว่ามันจะชนอย่างนี้เราใช้ตัวนี้ก็ได้ครับเพื่อน เรา copy ไปนะครับ แล้วก็ไปตรงนี้ กด control V ไป ต่อไปนะครับเราก็จะเป็น layer สามครับ ตรงนี้เราก็ลบทิ้งเลยก็ได้ คุ้มนะครับ Enter ไป Copy ครับ รูปที่สามปิดตัวนี้ แล้วก็มาที่รูปที่สามนี่ กดวางไป รูปที่สามนี่เมื่อกี้เราเลือกไปแล้วนะ ผมขอลบทิ้งก่อน ต่อไป รูปที่สี่ครับ นี่รูปนี้ แล้วก็คุมแบบนี้นะ เลือกเฉพาะรูป Enter ไป คัดลอกนะครับ กลับมาที่นี่ New Layer ใหม่นะฮะ แล้วก็วางเข้าไป ปิดตัวนี้ จากนั้นก็จะเป็น กลับมาในนี้แล้วก็ลบตัวนี้ทิ้ง อ่า เดี๋ยวไปรูปนี้นะครับ ก็ คัดลอกไปเลย เดี๋ยวนะ ปิดตัวนี้แล้วก็ new layer ใหม่ เสร็จแล้วก็ปิด แล้วก็ new ตัวใหม่รอก็ได้ กลับมานี่ ลบทิ้ง แล้วก็ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ enter ไปครับ คัดลอกมา วางไป ปิด เอา layer ใหม่ ทีนี้ก็จะเหลือตัวสุดท้ายครับ
Hello everyone. Five new normal behaviors that we still have to practice regularly and follow.
นี่เราก็ทำการ Copy เหมือนเดิม
First, wear face mask all time.
คัดลอกครับ มานี่ วางไป
Hand washing regularly, such as before eating
นี่ไม่เกี่ยวแล้ว ปิด ไป โอเค เราก็จะได้ทั้งหมดของเราแล้วนะครับ ทีนี้เรามาใส่รูป background ผมจะใส่เป็นสีขาวเลยก็ได้
Temperature check.
อ่า เราก็มาดูนี่ รูปที่หนึ่ง ทีนี้ครับเพื่อนๆ เราก็มาลากเส้นตรงนี้ กดมาที่ตัว move นี่นะฮะ แล้วลากเส้นมาที่ มาวางเพื่อกำหนดจุด ต่างๆครับ อันนี้จะเป็นพื้นนะ ผมจะกำหนดตัวนี้เป็นพื้น แล้วก็
Keep social
ล่างนี่เป็นกึ่งกลางเนาะ
and contact
แล้วก็อันนี้จะเป็น
scan
จุดตรงสะโพก
shuttle bus and rest area.
แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนหัวนะครับ
Five new normal behavior.
เดี๋ยวนะ พื้นผมจะเอาประมาณนี้แล้วกัน
Don't forget to
รูปที่หนึ่งเนี่ย เราจะย้ายลงมาล่างๆหน่อย ประมาณนี้นะ แล้วก็เปิดรูปที่สองครับ รูปเนี้ยมันจะทำการ เดี๋ยวรูปที่หนึ่งเนี่ยมันจะวิ่งมาอย่างนี้ใช่ป่ะ พอรูปที่สองเนี่ย พอมันวิ่งมาเนี่ย มัน ก้าวมาแบบนี้ใช่ไหม เราก็ต้องเอา ส่วนเอวเนี่ยให้อยู่ที่ที่เดียวกันนี่ เพราะว่าเราก็มาเก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับ ให้รูปรูปตรงตรงตรงส่วนนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลบอันนี้ออกก่อน แล้วก็ นี่เนี่ย เก็บรายละเอียดตรงนี้หน่อยนึง เพราะมันดูแบบ เนี่ย มันดูรกๆไงไม่รู้ อ่า ทีนี้ก็ รูปที่สามนะครับ รูปที่สามมันจะเริ่มกระโดดละ รูปที่สาม แล้วก็ทำการ เดี๋ยวนะ กดรูปที่สามแล้วก็ move คือมันจะทำการกระโดด ที่จริงรูปเนี้ย ไอ้ ตรงนี้เราสามารถเพิ่มพื้นที่มันแบบไกลๆหน่อยก็ได้เนอะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะทำการ move สามตัวเนี้ย เอาไว้ส่วนหน้านี้แล้วกัน อ่า ไว้ด้านหน้าหน่อย คือเวลามันให้มันวิ่งมา มันเข้าเฟรมมาแบบนี้นะ เข้าเฟรมมาปุ๊บเนี่ย ให้มันอยู่ในโซนนี้ แล้วมันก็จะโดดหายไปจากอีกฉาก ฉากเนี้ย นี่เนาะ แล้วเดี๋ยวผมปิดเฟรมสามก่อนนะ เอ่อ เฟรมสองเราเนี่ยคือเมื่อมันวิ่งมา เตรียมตัว ชึบเนี่ย ให้มันขึ้นรูปนี้เนาะ มานี้ก่อนแล้วกัน อ่า ลองดูก่อน พอรูปที่สามเนี่ย มันจะ จึ๊บ แล้วก็ทีนี้มัน มันต้องกระโดดแล้วใช่ป่ะ แล้ว แล้วส่วนเนี้ยมันต้อง นี่ มันต้องอยู่ประมาณนี้ มันต้องอย่างนี้ดิ มันต้องประมาณนี้ เพราะว่ามันเก้า เดี๋ยวนะ ไอตัวที่หนึ่งเนี่ย ตัวนี้มัน จึ๊บ แล้วก็ มันก้าวขาที่สอง อันนี้น่าจะเป็นขาที่สองเนาะ ก้าวขาที่สองนี่ก่อน ทีนี้ก็มาที่ตัวนี้ มันก็จะทำการกระโดด กระโดดเนี่ยมันต้องสูงขึ้นกว่าจากที่เดิม กระโดดจึ๊บ จึ๊บเนี่ย มันต้องเป็นลักษณะประมาณนี้นะ แล้วก็มาที่ตัวต่อไปนี่ มานี้เนาะ แล้วก็ตัวบนนี้ก็จะเป็น ตอนนี้คือตอนที่ลงพื้นไปแล้ว ก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะจัดลักษณะของไอ้พวก นี้ยังไงนะ อันนี้ตอนนี้ลงพื้นไปแล้ว จากนั้นผมก็กดคลุมแล้วก็ขยับมาตรงนี้ นี่ทีนี้ผมก็ทำการปิด ปิด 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 ปิดให้หมดนะครับ ทีเนี้ย <coughs> เราก็มาทำแอนิเมชันนะนี่คือรูปที่เราจะได้คือ layer หนึ่งถึงเจ็ดนะครับ เราได้ไปแล้ว เราก็ทำงานไปที่ Windows ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปตรงไปเปิดเอ่อแอนิเมชันอืมพอเราเปิดแอนิเมชันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอ่ารูปที่หนึ่งก็จะเป็นอ่าตัวละครตัวที่หนึ่งรูปนี้เลยเนาะก็คือมาถึงก็คือจะจะขึ้นรูปนี้ไปเลย ทีนี้ก็คือรูปที่หนึ่งปุ๊บเนี่ย ทีนี้เราก็มาดูตรงเวลาเนี่ย เรากำหนดไปเลยกี่วิก็ได้แล้วแต่ว่าเราใช้ภาพเราเคลื่อนไหวไวหรือช้าแค่ไหนนะผมจะคือประมาณสักสองวิคือมันก็เร็วเนาะประมาณไม่ช้าไม่เร็วมาก แล้วก็กดตรงนี้นะครับ next ตรงนี้ปุ๊บเป็นรูปต่อไปแล้วก็ปิดนี่เปิดอย่างนี้ แล้วทีนี้กดรูปต่อไปครับ แล้วก็ปิดนี่เปิดนี่ แล้วก็ next รูปต่อไปเหมือนกันรูปที่สี่ปิดตัวนี้ next ลูกต่อไปลูกรูปที่ห้าเราปิดตัวนี้เปิดตัวนี้ครับ next อีกเฟรมหนึ่งก็จะเป็นปิดตัวนี้เปิดตัวนี้แล้วที่ next อีกเฟรมหนึ่งก็จะเป็นปิดตัวนี้เปิดตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ เราก็ลอง play ดูนะครับ <coughs> คือเรา <coughs> ถ้าเกิดเราจะเอาแบบมีมีฉากที่แบบมันว่างเปล่าด้วยเราก็คลิกตรงนี้แล้วก็เพิ่มเพิ่มอีกเฟรมหนึ่งเป็นเฟรมว่างเปล่าก็ได้ เดี๋ยวนะ เราเลือกเฟรมตรงนี้นะครับ เลือกเฟรมนี้นะครับ เพิ่มเป็นเฟรมว่างเปล่าตรงนี้ อย่างนี้นะครับ เอ่อเฟรมที่หนึ่งเราหายไปไหนเอ่ยนี่เฟรมที่หนึ่งนะเฟรมที่หนึ่งเฟรมที่สองเฟรมที่สามเฟรมที่สี่เฟรมที่ห้าเฟรมที่หกลูกที่หนึ่งมันแทรกเข้ามาเนาะที่เจ็ดเฟรมที่แปดเฟรมที่แปดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองดู <coughs> ประมาณนี้เนาะ คือประมาณนี้กำลังดีนะเวลาประมาณเนี้ย สมมติว่าถ้าผมได้แล้วเนาะผมได้ประมาณนี้แล้วผมอยากจะทำการเซฟนะครับ วิธีการเซฟก็คือ เดี๋ยวเรากดหยุดก่อนนะครับ วิธีการเซฟโปรเจกต์เรานี่นะครับ ให้ทำการกดไฟล์แล้วก็ไปที่ Save for Web and Device ตรงนี้นะครับ จากนั้นอ่ามันจะเป็นเลือกเป็นนามสกุลไฟล์ GIF ให้เราพร้อมเราก็กดเซฟแล้วก็กด Des ไว้ตรงไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับ <coughs> โอเคว่า running เซฟไปเลย แล้วก็กลับมาดูตรงหน้าจอเรานะ นี่นี่นี่เนี่ย นี่จะเป็นนามสกุลดอก gif นะครับดูดูนี่นะครับจะ dot gif ตรงนี้เราก็ลองเปิดดูคลิกขวา Preview มันต้องรันผ่านพวกโปรแกรมที่มัน support เนี่ยสังเกตว่ามันจะวิ่งเห็นปะนี่เรียบร้อยครับ ก็เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆทุกคนก็อ๋อนี่จะเป็นวิธีการทำไฟล์ภาพเคลื่อนไหวนะครับ วิธีทำรูปรูปเคลื่อนไหวเออโดยใช้โปรแกรม Adobe Photoshop นะ สังเกตว่ามันจะไม่ยากเลยครับ แล้วก็มันมี tool ต่างๆที่ใช้ในการช่วยเราทำมันจะง่ายง่ายขึ้นเยอะนะครับ ยังไงผมเชื่อว่า Photoshop ทุกเวอร์ชันมันมันมีโปรแกรมเอ่อมีคำสั่งหรือว่าเมนูทุกอย่างอาจจะมันเหมือนกันอยู่แล้วครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าตัวเวอร์ชันใหม่ๆมันอาจจะอยู่เอ่อมันอาจจะอยู่คนละที่กับตัวเวอร์ชันเก่าอะไรเงี้ยครับอ่ายังไงก็เพื่อนๆก็ทุกคนลองทำดูนะครับว่าได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยแล้วยังไงก็คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ